สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ นะคะ วันนี้วันที่ 19 สิงหาคม 2565 นะคะ ก็ใกล้วันเข้ามาอีกแล้วนะคะ มันเร็วเร็วแป๊บเดียวเนาะ แป๊บเดียวเลยค่ะ แป๊บเดียว 16 17 18 19 แล้วเมื่ออื่นก็ 20 แล้ว <laughs> ตัวเลขก็เริ่มทยอยได้กันเข้ามานะคะ อันนี้เป็นของอาจารย์พลนะคะ 372 482 นะคะ เลข 2 ตัวให้เป็นงวดแรกนะคะ ที่ให้บนล่างแบบนี้นะคะ มี 73 28 72 17 56 57 62 03 74 05 นะคะ <coughs> โอ้ย ขอโทษจ้ะ ให้มายาวเฟื้อยเลยนะคะ อาจารย์พล บอกว่ามั่นใจทั้งล่างทั้งบนนะคะ พิจารณาดูนะคะท่านผู้ชม เราชื่นชอบเราก็จัดซื้อเลยนะคะ พอดูแล้วชอบเนี่ยเราไปหาซื้อลอตเตอรี่เลยนะคะ แล้วนี่มาสูตรสาวดำ20 หาง มีเลขเด่นนะคะ เลขเด่น 5 7 2 6 3 9 นะคะ ใครมีเลขเด่น หมายถึงเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งที่แม่นๆ ก็ส่งในไลน์มาให้สาวดำด้วยนะคะ สาวดำจะจับเอามาทำเป็นเลข3ตัว ก็จะเอาลงให้ท่านอย่างนี้แหละค่ะนะคะ เนี่ย ยาย่า ยาย่ากับมาม่าน่ะออกไปแล้ว มาม่า มาม่า อันนี้คือสูตรนะคะ สูตรของสาวดำนะคะ ท่านแคปไว้เลยนะคะ แคปไว้เลยค่ะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจแคปไว้ค่ะ บางท่านอาจจะเลือกว่าชอบตัวไหนก็ซื้อเอาอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าออกมามันมีอยู่ในนี้จะเสียใจนะ 20 หางนี่ไม่เยอะนะคะ ซื้อตัวละ10 บาท ตัวละ10 บาท คูณ6นี่ก็เป็นเงิน 1,200 ถูกมาเราก็ได้ 8,500 หรือ 9,000 นะคะ ก็ยังดีกว่าเราไปหว่านซื้อดูหลายคลิปนะคะ ซื้อหลายคลิป <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเราตัดสินใจซื้อสูตรสาวดำนี่นะคะ คือถูกก็ถูกไม่ถูกก็หมดน้อยแค่ 1,200 นะไหมใช่ไหมล่ะ มา นี่นะคะ ปู่ต้นตาลงวดที่แล้วท่านก็ให้803นะคะถ้าเราตัดเล่นก็ถูกนะคะ ถ้าเราตัดเล่นก็ถูกสำหรับเลขพ่อปู่ นะคะ เลขพ่อปู่ต้นตาลนะคะ ปู่ต้นตาลน่ะเนาะท่านให้มานะ ค่ะเอา ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ มัน มีหลาย เลขงวดนี้เราก็มีมาอีก พ่อปู่เจ๊กนะคะ พ่อปู่เจ๊ก พิจารณาดูนะคะ ดูกันไปนะคะ นี่เลขของสวนธรรมก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันนี้เลขอาจารย์สอใจเย็นค่ะ ดูนะคะ ดูเลยค่ะ อาจารย์สอค่ะสอเฉยๆนะคะ <laughs> สอเฉยๆนะคะ ไม่งั้นก็ได้ ครั้ง นี่นะคะอาม่าให้72 29แล้วก็29นะคะ อันนี้ สาวดำ เห็นว่าท่านเขียนมา29แล้วก็เลยใส่79ไปนะคะ แล้วก็แม่ย่าไปเรียงให้079แล้วให้รางวัลที่1นะคะ257นะคะสาวดำก็เลยเขียนท่านให้อย่างนี้แหละค่ะแต่ทีนี้ว่าสาวดำหากระดาษไม่เจอก็เลยเขียนต่อกันไปก่อน <laughs> เดี๋ยวจะแยกให้นะคะ
คุณย่าคะ
สวัสดีจ้า ไปไหน ปิดไปไหนมาล่ะลูก
คุณย่าคะขนมจ้า
มา ไปไหนมา
โอ้ไม่ได้ไปไหนค่ะหนูว่าจะไปรับพี่โกกับแม่โอค่ะ
อ๋อโอเค หมดไหมลูกเนี่ย ขายหมดไหม
ไม่รู้ค่ะ
มาเอามาให้เอาพี่โอเคขอบใจมากลูกไปขอบใจมาก
เฮ้ย
น้องหนำเตยมาหาพรุ่งนี้คุณย่าจะออกไปหานะ
จ้า
โอเคโอเคจะไปเลยไปเลยไปงั้นแหละมาม่าน่ะมาม่าอย่าไปดึงพี่ไว้ลูก <laughs> พ่อปู่ศรีสุโธท่านให้นะคะ037นะคะ ท่านให้037แล้วเลข2ตัวท่านให้29แค่นั้นนะคะแต่ว่าสาวดำว่า6กับ9มันตัวเดียวกันก็เลยมาเขียน29นะคะ อันนี้ก็03แล้วก็37ใครจะซื้อ ใครนั่นก็จะซื้อ07ก็แล้วแต่ตามใจนะคะเพราะเลขพ่อปู่ศรีสุโธมี037กับ29แค่นี้นะคะนี่สาวดำ9กับ6ตัวเดียวกันเลยเขียนเป็น26ด้วย แล้วก็อันนี้ท่านก็บอกนะคะท่านก็บอกเหมือนกันแต่ว่ากระดาษ สาวดำเขียนตัวใหญ่มันหมดก็เลยเขียนรวมอย่างนั้นเลยค่ะ ก็อธิบายให้ฟังชัดเจนอยู่เนาะ หมดหรือยัง หมดแล้วนะคะ <laughs> ขอทุกๆท่านโชคดีอย่ามาลูกอย่ามาอย่ามาอย่าเข้ามา อย่านี้อย่าเข้ามาลูกแม่กำลัง ทำคลิปอยู่อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา ยังกันนอนสอง <laughs> ขอให้ทุกท่านโชคดี ในตัวเลขสวนธรรมงวดนี้อย่าลืมนะคะ3ตัวนี่คือว่าแทบทุกงวดเลยนะคะ แต่มันไม่รู้จะออกของพ่อปู่แม่ย่าท่านไหนหรือว่าออกของ FC ท่านไหนนะคะเราก็ไม่รู้ อันนี้เป็นเลขสูตรของสาวดำท่านจำได้เนาะสูตร20ตัวเนี่ยค่ะ นี่เลขเด่น นะคะ นะคะปู่ต้นตาลท่านก็ให้มา803เนี่ยถ้าคนซื้อเป็นก็ถูกนะ0803นี่สาวดำเห็นท่านให้แบบนี้สาวดำก็เลยเขียนให้นะคะที่ว่านั่น นี่ค่ะอันนี้ปู่องค์อาจย่าดอกไม้3ตัวตรง รางวัลที่1ท่านบอกน่าจะให้มาก่อนน่าจะเป็น331เนาะ <laughs> โอเคจ้ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี นะคะ ขอทุกท่านโชคดีกับตัวเลขในสวนธรรมนะคะ แล้วแต่ดวงของใครเนาะแล้วแต่ดวงของใครของมัน นะคะ อะไรนั่นน่ะ ซาร่า อย่าไปไอ้นั่นด้านั่นน่ะ มาม่าอย่าไปหยอกแม่มากแม่อายุมากแล้ว ขอทุกท่านโชคดีกับตัวเลขในสวนกับเลขในสวนธรรมงวดนี้นะคะ ขอทุกท่านโชคดี และถูกเลขในสวนธรรม3ตัวนะคะ ส่วนมากจะเข้า3ตัวเนาะเลขในสวนธรรม ขอให้ท่านโชคดีทุกคนค่ะ ท่านมี FC บอกว่า เสียงค่อยนะคะ เดี๋ยวสาวดำก็ พรุ่งนี้จะเข้าไปในตลาด ไปถามซื้อไม้กับเขามาติดนะคะ ขอบคุณจ้าทุกคนขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังแรงใจสาวดำนะคะ ไปออกไปเลยมาม่า อย่าไปกวนแม่ แม่เขาชื่อ ซาร่า พ่อเขาชื่อโตโต้นะคะตอนนี้ก็เหลือแต่ลูก นะคะเหลือแต่ลูกสาวลูกเหลือแต่ลูกสาวกับ แฟนเขา ขอโชคดีทุกคนนะคะ